สวัสดีครับผมดีเจตุ๋ยครับมื้อนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิปคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นมาเยี่ยมมายามมาเหยียบเรือนเหยียบซานร้านตรงจิตให้ให้เป็นมงคลกับดีเจตุ๋ยจะแม่นขอบคุณเพิ่นหลายๆที่แม่มาอีแม่เคยใส่บ่ใส่พญาจอบบ่
อีแม่ใส่พญาจอบนี่ละปีที่สี่
ปีที่สี่
จ้ะ
อืมเข้าปีนี้หลายๆบ่
ข้าวปีนี้ได้สองหุ่มครึ่ง
สองอุ้มครึ่งปีกายเด้
ปีกายได้ได้สองหุ่มเต็ม
สองอุ้มเต็ม
อ่า
ปีนี้ได้สองอุ้มครึ่ง
จ้ะ
อู้ได้หลายกว่าเก่า
ก็ได้หลายตัวจังหวะ
ข้าวเม็ดงามบ่แม่
งาม
อืม
เอาไปขายเขาหา
ขายให้เจ๊
ขับไปทางในไล่เขาว่าขับไปทางในข่าวตัวนี้เหลืองงามได้ที่หนึ่งเขาว่าเกรดเอเขาว่า
เกรดเอเลย
ว่าเขาว่าเกรดเอเขาเหลืองอารามเลยเขาว่า
เออ
แล้วก็บ่มีบ่มีแนวปนนะมันบ่มีปนสีแดงสีหยังน่ะ
อืม
เวลาเขาไปปั่นเขาสิเบิ่งเม็ดเขาว่ามันปนบ่
อืม
มันบ่ปน
เพิ่นบ่ถามบ่มีอีกบ่มา
ข้อยก็เอาไปอีกขายข้อยเอาไปอีกวันรุ่นอีกกลุ่มหนึงข้อยเอาไปขาย
เออ
ได้สองหมื่นกว่าสองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
เออ ราคานี่เต็มเลยได้เต็มเลย
เออ เขาให้ข้อยเก้าบาท
อืม
โอ้สิบบาทสิบบาทห้าสิบ
สิบบาทห้าสิบ
เออ
ได้หลายกว่าหมู่บ่
ได้หลายกว่าหมู่หมู่เขาได้เจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาท
เพราะว่าข้าวงามเนาะแม่เนาะ
เขางามเหลือง
ใส่พญาจอบนี่
ใส่พญาจอบนี่ล่ะ
เออคุ้มค่าเนาะแม่เนาะพญาจอบเนาะ
คุ้มคุ้มค่าตัวฮะเนี่ยก็สุดยอดตัว
สุดยอด
พญาจอบสุดยอด
เออฝากพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลก
ฝากพี่น้องทุกประเทศทุกหมู่ทุกหมู่หมู่พวกเผือกเขาว่าเอ้าเท่านี้คือได้ไปเว้านำพี่เกตุยเขา
เออบ่เขาว่าบ่ล่ะพี่น้องไทบ้านเขาว่าบ่นี่
เขาว่า เขา
คือใส่ปุ๋ยถูกแท้เขาสิว่า
ก็ใส่หลายตัว
บ่
เห็นบอกข่อยพระโฆษณานี่น้องก็ก็ใส่
เออ
เออพวกเขาไปลงผักกับเข้ากะลง
แต่ อืมลงผักลง
ข่อยก็จงไว้มันเหลืออยู่สอบอยู่ข่อยก็ไปลงผักไปห้องพื้นผัก
อืมตัวนี้หน้าปังก็ผักเดี๋ยว
ถ้าเฮาหน้าเออถ้าเฮาบ่มีหน้าปังดอกมีแต่หน้าปี
กำลังลง บักพริกก็งามเด้แม่
นี่ล่ะปลูกบักพริกก็แล้วลงนี่หันพันหนึ่งสิไปปลูกต่ออยู่นี่เมื่อนี่
บักพริกมีแต่หน่วยใหญ่เลย
เออ
มามื้อมามื้อนี้แม่มาซื้อหยัง
แม่มาซื้ออะไรน้ำเปลือกมังคุด
เออ
ซื้อน้ำมังคุดนำเป็นเป็นเป็นแฟนเพลงประจำดีเจตุ๋ยเนาะค่ะ
ฮะ
เป็นแฟนเพลงประจำดีเจตุ๋ยเนาะ
จ้า
แฟนเพลงแฟนรายการเป็น
แม่น
เป็น เอฟ ซี ว่าซั่น เป็น Fc ดีเจตุ๋ย
จ้า เขาว่าจะไปเป็นพี่น้องกันแนวใดบ่ฮู้คือกันข้อยเป็นพี่น้องได้หลายปีแล้วก็เลยว่า
ย้ำให้เพิ่นฟังแหน่แม่ย้ำให้เพิ่นฟังแหน่อยู่บ้านใด
อยู่บ้านดอนไม้งาม
บ้านแม่งาม ตำบล
ตำบลหนองหมี
อำเภอ
อำเภอราศีสไลย
จังหวัด
จังหวัดศรีสะเก
จังหวัดศรีสะเกษเนาะมื้อนี้ไปมันมื้อเลยบ่แม่มื้อ
ษ ไปเบิดมื้อออกจากราชสีมามาศรีเกษปั๊บค่อยไปไปหาดีเจตุ๋ยแน่
เป็นสาวขาเลาะเลยล่ะ
บัดนี้
อ่า
เพิ่นใส่นำเบิดบ้านเพิ่นบ่ได้ว่าแต่เฮาเป็นปอบเนาะบัดเนาะ
บ่แล้ว
ตอนนี้ก็ได้เขาหลายเทื่อแล้วบ่ว่า
เออเขาว่าเท่านี้อันใส่ปุ๋ยราคาถูกๆนี่หยังคือได้เข้าคักแต่เขาว่า
เออ
เขาว่าน่ะ บ่ฮู้แล้วว่าซั่นดอก
บ่บอกเขาแหน่ว่าใส่พญาจอบ
ก็ใช้พญาจอบล่ะนี่ใช้พญาจอบมาได้นี่ปีที่สี่ก็เลยว่า
อืม
ก็เลยแนะนำพวกในบ้านเขาก็มาหลายรายอยู่ตัวเห็นบ่เจ้าไปส่งน่ะ
ดินงามดินดีบ่แม่มีขี้กระเดือนบ่
มี
อืม
น้ำโบกลงมาสิเป็นขวยเลย
เออบ่ได้เอาไปขายนำเขาบ่
บ่แล้ว
โลละสามสิบบาทนี่แหม
บ่ได้ขายบ่ได้ขายกิตะโลนี่บ่ไหวเลย <laughs>
เดี๋ยวนี้ขายได้เอาขี้กระเดือนเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่ซื้อหยังก่อนเอาแม่
แม่คูณศรีชัย
แม่คุณสีไข่
บ้าน
บอกหมู่เพิ่นใส่นำแม่เด้อแม่เด้อ
จ้า
บัดนี้มีอีกเด้อบัดนี้
มีหยังอีก
มีมันสิมีปุ๋ยอินทรีย์ตราพญาจอบ ซึ่งมีความเป็นอินทรีย์สูงสูงกว่ายี่ห้ออื่นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
สูงกว่าเขายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ราคาเท่าไหร่
อืมบ่แพงกว่าตัวนี้ดอก
เออ
เอาเลยกว่าตัวนี้นิดหน่อย มีความเป็นอินทรีย์สูงแล้วก็มีปุ๋ยเคมีอีกสี่สูตร
เออ
ตราพญาจอบ นะครับปุ๋ยเคมีตราพญาจอบก็จะมีแล้วคุณน่ะบอกให้
เออเว้าไทยโลด
ปุ๋ยอินทรีย์ตราพญาจอบก็จะมีแล้วก็ซื้อได้ที่ร้านตรงจิตหรือร้านค้าทั่วๆไปผู้ใดอยากเห็นดีเจตุ๋ยอยากเบิ่งความหล่อของดีเจตุ๋ย
เออ เออมาเบิ่งเด้อพี่อยู่นี่
ผู้หล่อบ่แล้วนี่ ผู้ใดอยากเห็นคนหล่อบ่แล้ว
มาฟังแล้วเว้าแน่เว้าหวานเว้าม่วนปานหยังยังก็ขึ้นข่อยนอนฟังบ่ได้อันนี้เลยแหล้ว
จังได้แบบว่างบ่แม่
ฟังก็คือแต่ว่าฮอดแจ้งมับ
ฟังไปนำหลับไปก็แล้วตื่นขึ้นมาก็ฟัง
อันนี้ฟังอันหลับหลับก็แล้วตื่นขึ้นมาก็คือเก่าก็เว้าคือเก่าเว้าเว้าอยู่หั่น ก็เฮ็ดจั่งใดน้อมันสิ้นมันติดแล้ว
อืม
วิทยุก็ห่างๆนึงดอกนี่สิมาขอใหม่อยู่นี่วิทยุบ่ได้ มาซื้อปุ๋ยงวดนั้นลงงวดนั้นบ่ได้วิทยุอยู่นี่
บ่ทันได้วิทยุ
บ่แล้ว ได้แต่ปุ๋ยไป
ได้แต่ปุ๋ย อืม
อ้าวนี่ค่ายา
ครับขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
ฮะ